คือเอาจริงผมเนี่ยก็ไม่เคยมา react หนังหรอกครับ แต่ว่าวันนี้ก็สักหน่อยอะนะ พอดี มันก็เพิ่งมา 3 วันที่ผ่านมา แต่เราก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสดูจริงจังสักครั้งเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ผมป่วยอยู่บ้าน แต่ก็เป็นว่าลุยกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมดูเจ้า teaser ของเจ้า Minecraft Movie ครับ ก็เรียกได้ว่าแอบตื่นเต้นนะเอาจริง ฮะ เดี๋ยวอันนี้ประตูอะไรวะ ฮะ คือถ้าตามหลัก Minecraft แล้วมันจะไม่ควรมีประตูสีอย่างเงี้ย คือไอเราก็เจอแต่ประตูสีม่วงอ่ะ อันนี้อย่าบอกนะว่าประตูเอเธอร์ ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่ๆ Biome plain เหรอ biome plain ที่มีอะไรอ่ะ มีภูเขา คือกูต้องเข้ากี่ seed เนี่ยถึง generate world ออกมาให้เป็นอย่างนี้ได้เนี่ย ก็ไม่แย่แล้วมั้ง เชีย ผมว่าตรงนี้สวยนะทำมาดีเลย เดี๋ยวคือตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย คือผมอาจจะพอเข้าใจได้นะว่าอาจจะเป็นแบบคนหลงเข้ามาในโลกของ Minecraft อะไรเงี้ย ถ้าตามหลักที่ผมเข้าใจนะ จาก teaser เลยโง่ๆเลยก็คือ มี4คนหลงเข้ามาใน Minecraft ก็แบบเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เข้ามาในโลก Minecraft ว้าว มาเจอกับ ฟับ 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 ฮะ ฮะ หา กูที่แกะหน้าตาอย่างนี้ แล้วคือไอ้สี่คนนี้ก็แอบโชคดีเนี่ย มาเจอแกะสีชมพูอ่ะ พี่แกมาเจอแกะสีชมพูที่มีโอกาสเจอกี่เปอร์เซ็นต์วะ 0.164 ป่ะ เชี่ย มึงดวงดีเนี่ยมันเล่นไป แล้วทำไมแกะหน้าตาอย่างนั้นวะเนี่ย ก็ปั่นดีชอบ ไปต่อ
What the hell?
ฮะ มึงถืออะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว เอ็งถืออะไรเนี่ย แอบจ้าบเนี่ย ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปดูตัวเต็มเอาอะไรอย่างงี้ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้หรอก พิกลินกับโกรธครับ น่าจะทำออกมาเป็น feel แบบว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวร้าย พิกลินน่าจะรับบทเป็นตัวร้ายกับโกรธครับผม ซึ่งอันนี้ออก feel แบบ Clash of Clans อยู่นะ ใช่ป่ะ แต่ก็รู้สึกว่าทำออกมาก็ วาดออกมาทำออกมาก็เหมือนอยู่นะ ก็ถือว่าสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่รับได้ ที่ไม่ใช่ไอ้แกะตัวตะเกีย เชียอันนี้เฟี้ยวชาติ มีหมาป่าด้วย กูขอดูอีกรอบเลย เหล็ก3 nugget 2เอาไป craft อะไรวะ เหล็ก3 nugget 2 chain ก็คือไอโซ่ปะแต่นี้ กูอยากสงสัยอะไรกับ Minecraft เลยช่างมันเถอะกูจะไม่สงสัยอะไรทั้งสิ้นแหละ teaser ต่อไปเป็นตรงนี้จะเป็นตัดภาพมาที่ปราสาท พี่แกเขาลง mod เลยปะเนี่ย อันนี้เป็น Minecraft Origin ปะเนี่ย เอ้ยผมว่าเขาลง mod มาแน่เลยว่ะแต่อย่าสงสัยใน Minecraft เลยอะไรอะไรมันเกิดขึ้นได้แหละ
Anything you can dream about here, you can make.
อ๋อ
Anything you can
อ๋อ อันนี้เนี่ยทำให้เห็นถึงการตัดไม้ แต่ก็อยากเห็นการต่อยไม้ว่าในนี้มันจะต่อยกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
dream about here, you can
แล้วก็รับของมาเป็นไอเทมเล็กๆอย่างนี้ เข้าตัวมา แล้วก็ตรงนี้เป็น piglin นะครับผม ก็ piglin บุกเหมือนเดิมก็ เฮ้ย มึงถือดาบไม้หรือดาบเหล็ก เอ้ยดาบไม้หรือดาบทองวะ ดูอย่างนี้ก็เนี่ยเป็น ดาบไม้ครับ ก็ Steve Lava Chicken ด้วย โอ้ โอเค ไปต่อดีกว่าครับสำหรับteaser ไหมครับ Creeper มันบวมน้ำเกลือเปล่าวะ สภาพ creeper นี้เนี่ยมันเหมือนกับตอนที่ผมเนี่ยป่วยแล้วเข้าโรงพยาบาลอ่ะแล้วก็นอนยาน้ำเกลือแล้วก็แบบน่าจะป่องๆบวมๆหน่อย ซึ่ง creeper ในนี้ก็ feel นั้นเลยอ่ะจะออกตัวอ้วนๆนิดนึงครับ หน้าตาคล้ายอยู่นะแต่ออกเป็นเอ้ยตัวเขียวๆจะบวมๆหน่อยๆครับผมแล้วก็ปกติ creeper เนี่ยทำออกมาให้กลืนกับต้นไม้อะไรอย่างงี้ครับแต่ก็อันนี้ก็ถือว่าปกติครับผมตีอย่างเดียวคือหน้ามันบวมอ่ะบวมน้ำเกลือ โอ้โหแล้วเสียงกูหลงเยอะ ก็เพิ่งไปคอนมาเสียงก็หลงเป็นธรรมดาเป็นว่าแปลนต่อดีกว่าฮะ อันนี้เนี่ยเป็นนรกครับผมภายในนรกครับผมก็เชี่ยแล้วตรงกลางคืออะไรวะ เหมือนเป็นตาสีม่วงๆผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันครับว่ามันคืออะไรแต่เป็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นในนรกครับผมที่ ทำออกมาดีอยู่นะทำออกมาสวยอยู่นะทำเป็นเล่นไหมถือว่าตรงนี้โอเคผมโอเคดี ยกเว้นอันนี้ไอตัวขวามือนี่ นอนมาน้อยหรือเปล่าเนี่ย
Who are you?
I am Steve.
เอ้ยนี่มันพี่แจ็คแบ็คของเรานี่หว่าครับผมคือผมชอบนะเวลาที่แจ็คแบ็คแสดงในหนังเรื่องอื่นเนี่ยมันพี่เขาดูปั่นแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ดีมากๆครับแต่อันนี้พี่แกมารับบทสตีฟ เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมแล้วกัน แต่สำหรับผมอะเหมือนแจ็คแบ็คเล่นหนังของตัวเองแล้วก็เรียกว่าไงอะ แล้วก็เอาชุดสีน้ำเงินมาใส่แค่นั้นแม่งไม่ดูแม่งไม่เหมือนสตีฟเลยนะเว้ย <laughs> ท่องไว้ท่องไว้ อย่าสงสัยในเกม Minecraft ครับไปกันต่อดีกว่า สภาพหน้ากูก็เหมือนอย่างเงี้ย สภาพหน้ากูเหมือนกันเลยอะ
Okay.
Oh, this guy is such a tool bag.
<laughs> Movie ไอ้ Minecraft movie ดูเป็นเอกลักษณ์ดี ยกเว้นอันนี้ กูเพิ่งบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ดี ลามาครับทำออกมาก็ถือว่าสวยหล่อเท่ได้ใจนะสำหรับลามาตัวนี้ ก็ยังไงก็รู้สึกถึงความกวนของตาตั้งแต่ตรงรูปแกะแล้วอะเอ้ยตั้งแต่ตรงตัวเจ้าแกะแล้วอะ อย่าสงสัยเยอะครับ ไปต่อ อันนี้ก็บุกหมู่บ้านมาปกติ โอเค โอเค <laughs> เฮ้ยถือว่าปั่น ถือว่าปั่น ชอบ โอเค โอเค อ๋อ ออกมาในช่วง April วันที่ 4 April ปีหน้าครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า ว่าจะเป็นยังไงต่อนะ ก็ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบดูก็ เอ้ย ถ้าเพื่อนๆรอติดตาม Minecraft ก็อย่าลืมก็มาดู trailer หลังๆด้วย แล้วก็อย่าลืมเจอกันที่โรงครับ ช่วงวันที่ 4 ก็เป็น ผลิตโดยทางของ Warner ครับผมก็มาลองดูกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เผื่อเพื่อนๆอยากจะดูตัวเต็มอีกทีนึงก็ เอาเป็นว่า อันนี้ก็ถือว่าเป็น live action ของ Minecraft ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะลองไปดูในโรงอยู่นะ แต่จากที่ดูมาในตอนนี้เนี่ยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ถือว่าถล่มทลายอยู่ครับ ผมจำได้ว่าล่าสุดเนี่ยครับ มี dislike 600,000 แล้วก็ไลค์ 300,000 แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้ว พอดีเห็นในเฟซผ่านๆน่ะยังไงก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่าทำออกมาค่อนข้างจะแปลกนิดนึงทั้งตัว monster ที่ผมรู้สึกว่าไม่ชินใช่ แล้วก็ตัวของสตีฟที่รู้สึกว่า มึงใครวะเนี่ย แล้วก็เป็นรายละเอียดยิบเล็กๆน้อยๆที่ผมก็มองข้ามไปแล้วกันครับผมก็หลังๆจะมีพูดประมาณนี้แล้วกันที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับสำหรับ A Minecraft Movie นั่นเองครับ อันนี้ก็ถือว่ามาทำการวิจารณ์เล็กๆน้อยๆไปแล้วกัน ก็เป็นว่าไม่น่ามีอะไรละ ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกัน เจอกันครับ see you.